เซา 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 เซา
เซา โอ้ย
ไม่เอาล่ะ กำลังม่วน กำลังม่วน เอาอีก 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 อีก อีก อีก
เซาก่อน เซา โอ้ย
ไม่เอาเดี๋ยวพี่
ก็สิให้แต่หัวหน้าสั่ง ให้กูสั่งจักเทื่อได้ไหม
เอา มันกำลังม่วนแม่ เซาจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
เล่นจนสิล้มสิตายไว้ล่ะ ให้กูตาบอดจนว่ากูปวดหูปวดตา
เอา
เวลานั้นให้กูเซาได้ไหม เมียไว้ล่ะ
เซาแล้วบ่แม่นี่
เซา เซาบอดได้บักปอบนี่ก็ได้
โอ้ย บ่เป็นท่าดอกสัน เฮาเข้าไปซะก่อน
เป็นอีหลีเนี่ยกะไข่
เอา คือเป็นจังซี่
เอามาสั่นพี่
โอ้ย มันเมื่อย มัน
อุ้ย พี่น้องหัวแตกโคบๆ อยู่แม่พ่อยง
เอาละ มันคุ้มค่าโตแล้วละ เล่นโดนแล้วเถอะ
เอา
มาไม่ไฟ
คือวางสั่นพี่ยง
โอ้ย
ค่าโตได้หลายปานใดอยู่เนี่ย
โอ้ย 150 หนึ่งเว้ย
เอา ก็ได้ซ้ำกันเบิดซุคนนั่นตัว
ซ้ำกันอยู่ไส หมู่เจ้าได้ผู้ละ 500 600 พุ้น
เอา ก็ขึ้นให้อยู่ตัว ปีกายได้ซ้ำกันตัวเนาะ
ขึ้นเป็นหยัง ขึ้น 10 บาทหนึ่งอะ ซื้อขี้ให้หมากินก็บ่อิ่ม เอาเท่าไหร่ก็เอา ตลก บาดเขาบักไหมบักแพ้ว่าซั่น ขึ้นปีละ 400 500 ขึ้นเป็นพันสองพัน
เอ้า
ได้รถปีละคันสองคันพุ้น ไปเซา มาไป
อ้าว เขาบอกไหมบักแพ้เขาเป็นพระเอก
พระเอกกับพระเอกเนาะ ให้มันขาดตัวตลกบ้างนะ ซุมนี่ก็ตัวตลกว่ะ ไปไปเฮานี่
เจ้าบ่เข้าใจบ่พ่อยง เขาบอกแพ้น่ะเขาเป็นพระเอก
พระเอกยอดนิยม สำเร็จออกมาหน้าเวที พี่น้องตบมือให้เขาแตกสวดสวด
เซาละ พระเอกยอดนิยมอยู่ไสเนาะ ย่องตลาดเจ้าของอ่ะละ
หลานไผอยู่เนี่ย
หลานหัวหน้าละ
บักไหนอยู่นี่
เอาบักแพ้นั่นน่ะ หัวละล้านข้างแหลมๆ บ่เห็นติ
คือวางซั่น
อีหยังล่ะ บักหำอีหยังกับบักแพ้ บักแพ้ เจ้าว่ามันดีอยู่ไส ออกมือ ออกมามีแต่คนตบมือไล่คอมันแล้ว
เอา
อีหยังกับ
เขาเจ้ามักคือหยังนี่ลูกแพรไหมไทย พอเสียงเพลงออกมาตบมือสวดลงนี่เลย
เซาละ ออกมากูว่ามันงามไม่แหง
ไอ้อยู่
บักแพ้ออกมาว่าซั่น จักว่ามันหนีหม่องใด พันยางว่าซั่น เฮ็ดหาพ่อหาแม่มันตีแนวนะ อีหยังกะย่อง อีหยังกะดีหมด
เขาเต้นงามมันอย่างนี้เหรอ
เต้นอยู่ เต้นงามอยู่ไส โอ้ย เฮ้ย ว่านหมาถืกน้ำฮ้อน
ไผเต้นบ่งามเลย
บักแพ้นั่นล่ะ เอาว่าซั่น เอาว่าซั่น เต้นหาพ่อหาแม่มันติ ช่างว่าล้มตายนี่มันหันหาแม่มันติ ถ้าเบิ่งแล้วฝ่ายกูว่าจังซี่ มื้อนี้มันสิบ่เต้นนี่ ออกมาพอดี สอยากสิไล่สมัครฝ่ายนี่นะกะใคร นี่ นี่ นี่
โอ้
เสืออยากสิไล่ซ้ำมาฝ่ายเนี่ยกะใครเอาเฮนะ เอาเฮ
โอ้
เป็นได้คนดังเขาบ่พูดดอก
เจ้าจะบอกจังสันพี่โยงหัวหน้าเพิ่นสิเสียใจเจ้าตกงานมันบ่ดีเด้พี่
เอามา ตัวงานก็ว่าคือตายคือเครื่องบินตำตึกดอก แม่นบ่ขันนะ
มันก็แม่นอยู่เจ้าสิไปอยู่
เว้าอีหยังก็บ่ย่านข่อยอยากอายวันนี้แหม่
เอาแต่เสียอายนี่หรอข่อยบ่เงินนี่หรอบ้านข่อยจะหนีนี่ล่ะ
โอ้ยหูจักอยู่ดอกว่าอยู่บ้านเรานั่น
โอ้ยเจ้าของแห่งเป็นจังสั้นอีหลี
พ่อยง
อย่ามาออกซื้อดูหลายขี้เดียด
อยากออกซื้อเหล้ารู้หลาย
ไม่หยัง
เราแห้งอยากอายลูกเขยเราอยู่ ลูกเขยเรามาเบิ่งอยู่ดิ
โอ้ย
เจ้าสิไปอยู่ไสหัวหน้าเพิ่นดีสิตายเพิ่นเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำ
แม่แนวอยู่แนวกินบ่ให้อึดให้อยากแม่พ่อใหญ่ชาลี
กับเขากับน้ำบืด
โอ้ยบ่อื่นบ่อยากอยู่ไสเนาะแม่นมาแล้วเจ้าของลูกน้องกินตาอันเขา
กินยังไงเนี่ย
ปีไหนกันปัตตะปาทู่ปาทู่ อันว่ามันหน่อยตำหอดหัวมันใส่โอ้ยสั่ง หนีไปไปหนี
ก็ตำหัวมันใส่ตัวปะทูย่ำไปซื้อเขาขายหอดหัวมัน
เอาสัตว์มึงสั่งมาตำหอดแข่งมันขนาด คันกูเว้าดูกะว่ากูเว้าดู
โอ้ยก็กินน้ำกันนั่นล่ะ
กินน้ำกันอยู่ใส่ เจ้าของมันทอดสิ้นสีแตก พี่น้องเอ้ยขึ้นไปกินอยู่ทั้งรถตู้พุ่น เปิดแอร์สีแตกซ้ำๆว่าหนาวตายนี่ อยากอายบ่อยากอายคนบ่
มือนี่คือเปลี่ยนอยู่มือนี่ไหม
เปลี่ยนกับเปลี่ยนซะที่ซุปมะเขือซื้อกูวันซ่อนนี่ล่ะ มึงไปกินมาไฟซุปมะเขือ
อันบะเขือหน่วยอ่อนๆข่อยก็บ่ว่าได้พ่อยง เอาซุมหน่วยแก่ๆนี่ดำๆต่ำก็บ่แหลกนั่นแหม
โอ้
อย่าให้เว้าเลยเถาะทุเรศ
ไป ทุเรศนี่เป็นยังไงทุเรศเนี่ย
น้ำยังไงคือบักทุเรียนนั่นว่ากูจักสิ
บ่ว่าแต่แนวอยู่แนวกินเด้อ เลี้ยงหนึงคือกันเลี้ยงเขานี่ล่ะ
เขา
เป็นหยัง
เพิ่นมาบอกกับพี่กับน้องคือได้เพิ่นเอาพี่น้องเอ้ย เมื่อใดที่ว่าสิงสารบ่ได้เล่นฝนตกห้ำเมื่อใดบ่ได้เล่นผู้เป็นแม่พี่ละหัวใจสิขาด
ไม่หยังอ่ะ
เพราะลูก300 400ชีวิตกินข้าวขาดภาษากระสอบ4กระสอบ4สอบ5สอบสิเป็นหยังมื้อนี้อุ่นข้าวเย็นเหลือแตามมื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เฮ้หน่ายนะเอาเฮ้
โอ้
สร้างว่าไว้เฮ้ซะเถอะ
เออบอกเลยเถอะ
เอา พี่น้องเราสิว่าแม่
เลี้ยงในแม่กล้าเลี้ยงไงแม่อย่าคุยเลยแม่กูดบัดเมา
เอ๊ะมันแปลว่าหยังเนาะเหรอ
แปลว่าหยัง
ดีต่อปาก ว่าไงหลอดผ้าว่าดอกก็สิว่าเนี่ย
เออ
ยามดาลูกนอกอุดบันเมาวัดเมา
กูว่าซื้อแนวมันแสบมาสู้กินแน่ซื้อแนวมันแสบมาสู้
เจ้าอยากหยังล่ะพ่อ
ไม่หยังแน่เจ้ามัก
หอยเอาต้นเนี่ยเต้นอยู่ตลาดสดว่าเห็นตี
หยัง
โอ้ยคอยรู้จักแล้วคอยรู้จักแล้วคอยรู้จักแล้ว
หยังล่ะ
บักแตงโม
แต่โม่แม่มึงตีสิหอย
ก็สัก ไม่อยากสัก
หยังเจ้าอยากหยังสนอ
นี่
ซีนง่วนั่นหูจักนะแนวมันแสบอ่ะกินแต่เจ้าของซีนไก่ก็ซื้อมากินนะ
โอ้ เออ
โอ้ย
ขันไก่ตีบ่ตายกูเลยบ่ได้กินซีนไก่จักเสือ
โอ้ย
สร้างว่า
โอ้ย
ขันไว้ซีนไก่ว่าสั่นลูกน้องกินแตะหัวเข้ามัน แต่มันออกมาทำแม่มันใส่เดียวซีนผงหุ่น ไปไปหนีกูรำคาญกูสั่ง
บอกจังไดพี่น้องกับว่าเสื้อดอก
เสียพอด
เอาสีเสื้อจังไดพ่อยายย่องคนเพิ่นมีเหตุผลเพิ่นก็ต้องแยกแยะออกล่ะเจ้าว่าเจ้ากินแตะปนปลาทูแม่นบ่
อืม
วันมาทู่แล้วล่ะ
สู้บักเขียพร้อม
สู้มาเขียนเหรอว่างแรก
ข่อยกินแตะสิ้น
นั่นละ
เจ้าเป็นหยังคืออ้วนกว่าข่อยเอา
เฮ้ให้จักบาทได้พี่น้องเฮ้ เฮ้หน้าพ่อยายยงไงเนี่ย
แม่ แล้วคอยกินแซ่บว่ะห้วย
แม่นแล้วหมูข่อยกินแซ่บหมูข่อยกินแซ่บเอาเฮนะเนี่ยเอาเฮ
ว่ายังเอาดีใต้เจ้าของ
เออ
ซ้ำพ่อเพิ่นมีละรถ10
โอ้
คันเศร้าคันไปไปเศร้า เมียแม่มันมือนี่ละ
โอ้ยมีหยังก็มีซ้ำกันนั่นล่ะนะอย่าสะโพด
มีสำคัญอยู่ไส ทั้งนี้หาจักรยานสิขี่กับบ่มี ปากเป็นไอ้แม่ซื่อๆ
สะพ่อแม่นเหรอวะข่อยยืนอยู่นี่มันเหม็นงี้ยังเหม็นงี้ยังวะโอ้ยเหม็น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 
โอ้ ตะกี้ก็คือจังบ่เหม็นบักปอบนี่ก็ได้
โอ้ยมันมาสิเหม็นคักแท้นอ
เพราะว่าแล้วซ้ำกันละก็ซุ่มไปขวาบอกหอยนางโบตีนสินนั่น
ไอ้บ้านไหนเยกบ้านเนี่ย
นางลงยิบขึ้นมาดมมึงโอ้ยนั่นนี่กันเน่า ยิบขึ้นมาดมมึงโอ้ยนั่นนี่กันเน่ามาได้แท้ไม่เหม็นของเจ้าของ
ฝ่ายเอ้ย
ไม่ยังเอ้ย
โอ้
มื่อนี้ว่าอยากย่างไปไกลซื้อได้ยาบ่ได้เขากล้องคือหมู ยาแล้วซุมือแห้งเครียดคักกว่านี้ นั่นเอาเงินมาอ้อยแมันวะ ตีอ้อยได้บ่นอนนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับ
ไม่ต้องเอามันดอกค่าตัวเอาแต้ซ้ำนี่กับพ่อดอกไฟเฮาอ่ะ
แม่น
มั่นใจแม่นบ่ว่าบ่เอาค่าตัว
มันใจขนาด
เออ
บ่เล่นบ่เรียกหูจักเนี่ย
ลูกต้องพิสูจน์ขันอยากอยู่ทางแม่อยากอัดแผ่นเสียงอีก
พิสูจน์ยังอีกอ่ะ
เอามาเล่นตอนที่หลังให้พ่อย่องเห็นว่าโตหักแม่โตเข่าข้างแม่โตต้องเล่นต่อมาเล่นต่อ
ขี้นี่หูขี้นี่
อดวานเนี่ยมันบ่เข่าคางว้าย ถือแม่มันหักกันนะห่านเนี่ยให้แม่มันได้เต้น
โอ้ย
หักกันนะห่าน
มันจะหัก
มันหักกันนะห่านนี่ไหม
มันจะหักโอ้ยมันจะโอ้ยโอ้ย มันจะหักว่ะ
ให้แม่มันได้เต้นกูสั่งมาไว้
สมน้ำหนาแน่มันเจ็บอีหลีซะแล้ว
ถือคอเล็กสั่นแล้วล่ะ
เจ็บก็บ่ให้ผู้อื่นเจ็บน้ำดอก
ไป
ยัง
แม่สินับ1 ถึง 3ขันมาทั้งแม่แม่สิขึ้นค่าโตให้ผู้ใดก็ได้ยืนอยู่ด้วยกัน3คนนั่น
ไปยัง
เออ
อัดแผ่นเสียงให้พร้อม
ขึ้นครับ ขึ้นแผ่นแผ่นเสียง
เท่านั้น อัดสิบเสือกับว่าเงินดอกคาโตเท่านี้ มึงอย่าเสียนะไฟขันมึงเสียมึงสิเถ่าข้างว่องคือกูดิ
โอ้ย เจ้าหันเพิ่นกระจาดให้อยู่พี่ยง
เสียให้กูย่ำไหนย่ำกูตายพุ่นที
แล้วว่าฟังฟ้าฟังหมองกัน
มึงอย่าเสียนะไฟ
ตัดสินใจข่อยสิอัดอีหลีขันเจ้ามาทางข่อยนับ1 ถึง 3
ฮอดร้อยผุนฮอดสิบผุนฮอดพันผุน
โอ้คือมั่นใจคักแท้
มั่นใจเหรอเหมือนไม่ใช่วันนั้นเลยแหละ
อ๋อ
1 2
มึงอย่านะไฟมึงอย่าไปเสียกูเนี่ย ไม่กูเกิดก่อนมึงตัว
เดี๋ยว จะมาหยัง
เอาศาสตร์กูคนนี้ล่ะ
ศาสตร์ซ้ำนี่บ่ต้องย่างมาเอาข่อยดึกไปให้ก็ได้พุ่นพุ่นดึกไปใส่ก็ได้ตัวศาสตร์นี่
ไม่กูไม่ยอมเสียเปรียบคนแบบนั้นนี่ล่ะกูไปเอาก็ได้นี่ล่ะ ไม่มีหยังล่ะ เอาหยังล่ะ
โอ้ย
ไม่บ้านสารคามบ้านกูนี่มึงรู้จักว่าล่ะมึงเอาว่าล่ะ ไม่ไปกูที่บ้ามึงหนี
นี่ไปเลยสิไปใส่ใส่ก็ไปรถ
ไปอยู่ใส่ก็ได้ดอกรุ่นเนี่ย
พ่อยอง เจ้าสิบ้าเขาไปยุ่ใส่เขาไปเบิด
มากูจะพาไปอยู่น้ำมีพุ่มพวง
เจ้า เอ้ย
เนี่ยเด็กน้อยมั้งเนี่ย
ผมพ่วงเขาบ่ไปแล้วเจ้าไปผู้เดียวแล้วเด้อ เขาบ่ไปดอก <laughs> ว่าแล้วไอ้นัว
เมียน้องคอยพ่อไป คือพ่อไปบอก
บ่ไปดอกแม่นกบ่เรียนซื่อๆดอกจะถือจะซ่ากันนะแม่นกนะ อายุนั่นเนี่ยแม่บ่เรียนซื่อๆดอก นั่นแม่เด้ออายุนั่นแม่เด้อ อายุนั่นเด้อจนนั่นเด้ออยู่นั่นเด้อ
เออ
อายุนั่นเด้อแม่นะ
พอเด้อแม่นกไม่จะตอดเจ้า
นะ
แม่น้องคอย
ดิหัน
คันแม่นกให้ผมอยู่นั่นต่อวันนี้ผมสิตั้งใจเฮ็ดงาน
ว่าไป
สิบ่ฟังความไผฟังความแม่นก
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แม่เว้าหยังสิเชื่อ
เสื้อเบิด
ให้เฮ็ดหยังสิเฮ็ด
เฮ็ดหยังเฮ็ดเบิด
สัญญาต่อหน้าพี่หน้าน้อง
สัญญาต่อหน้าพี่ละเนาะ
มา
สู้แนวตั้งใจเฮ็ดงานเฮ็ดหยังบ่ตีบ่ว่า
ตั้งใจเฮ็ดงาน เออ
ให้เป็นอีหยังก็บ่ว่า
เป็นบัด
เป็นเบิดแม่เสียให้ผมเป็นพระเอกผมก็บ่ว่า
แม่นกจะใจอ่อนไปเด็ดขาดบางหนึ่งมันมาหูขี่ต้นหาประชาชนเลยเจ้าจะไปเอาจะไปยอมรับมันปืนเสียงดีกว่านี้ปืนว่าอยากไทยสารคามคนภาษานี้บ่ต้องเอาเลย
แม่นกว่านั่นแน่ละ
มา
ไปตะลุตนมันแท้
แม่ละนั่นแน่ละ
แม่น้อง
มา
เอา
ว่าแล้วไอ้นัวบ่ไปดอกแม่นกบ่เรียนซื่อๆดอกจะถือจะซ่ากันนะแม่นกนะ
เมียน้องคอยว่าไป คือว่าไปบอก
อายุนั่นแน่เนาะแม่บ่เรียนซื่อๆดอก นั่นแม่ละอายุนั่นแน่ละ อายุนั่นแน่เด้อจนนั่นแน่เด้ออยู่นั่นแน่เด้ออายุนั่นแน่เด้อแม่นะนะ
เออพอเด้อแม่นกไม่จะตอดเจ้าดิหัน
แม่น้องคอยว่าไป
คันแม่นกให้ผมอยู่นั่นต่อวันนี้ผมสิตั้งใจเฮ็ดงานนั่นน่ะนั่นน่ะเสื้อเบิดเฮ็ดหยังเฮ็ดเบิดสัญญาต่อหน้าพี่ละเนาะสู้แนวตั้งใจเฮ็ดงานเฮ็ดหยังบ่ตีบ่ว่าให้เป็นอีหยังก็บ่ว่าเป็นเบิดแม่เสียให้ผมเป็นพระเอกผมก็บ่ว่า
สิบ่ฟังความไผฟังความแม่นกแม่เว้าหยังสิเชื่อให้เฮ็ดหยังสิเฮ็ดสัญญาต่อหน้าพี่หน้าน้องมาตั้งใจเฮ็ดงานเออเป็นบัด
แม่นกจะใจอ่อนไปเด็ดขาดบางหนึ่งมันมาหูขี่ต้นหาประชาชนเลยเจ้าจะไปเอาจะไปยอมรับมันปืนเสียงดีกว่านี้ปืนว่าอยากไทยสารคามคนภาษานี้บ่ต้องเอาเลยมา
แม่นกว่านั่นแน่ละแม่ละนั่นแน่ละ
ไปตะลุตนมันแท้
แม่น้องเอา
มา ไม่หัน
ไม่ไปละ
เจ้าเป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ไอ้
ไม่หันเนี่ย
อิหยังล่ะ
เจ้าเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ไอ้
ไม่หันเนี่ย
พระเจ้าบอกกับข่อยเจ้าคือว่าสิมาเป็นพระเอกหมอลำ มาได้แท้ไอ้มาเฮ็ดพ่อซ้ำนี่บ่
มันเล่นตลก
ไอ้มาเป็นตลกนี่บ่ เจ้าว่ายันข่อยอยากอายคนบ่
แสดง
พ่อแม่ข่อยรับบ่ได้เด้ไอ้ฝ่ายเจ้าเฮ็ดจังซี่
ไปการแสดงหนูไป
บ่เจ้าสิเศร้าบ่ไอ้ฝ่าย เจ้าบ่อยากอายคนบ่ไอ้ฝ่าย
ไทยบ้านหนองแว่งนางเอาหายจากมึงเลย
เจ้าเศร้าบ่ได้แม่นบ่ไอ้ฝ่าย เจ้าเรียกตลกแม่นบ่ เจ้าบ่ฮักข่อยแม่นบ่ไอ้ฝ่าย ข่อยรับบ่ได้เด้ไอ้ฝ่ายเจ้าเฮ็ดจังซี่ ยังว่าข่อยบ่มักตลกฮู้บ่
โอ้ย
เจ้าคิดตั๋วข่อยมาตลอดเวลาเลย จะว่าสิมาเป็นพระเอกหมอลำมันน่ะ
อืม โอ้ย
เอาไปของของเจ้านี่ข่อยบ่อยากได้ ของตลกมันบ่มีค่า
โอ้ โอ้ย
และจำไม่ได้ไอ้ฝ่าย นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
อืม
เจ้ากับข่อย บ่ต้องมาเห็นหน้ากันอีก เอาเลยขาดกันตั้งแต่มื้อนี้ไป บ่ต้องมาเห็นหน้ากันอีกเลยไอ้ฝ่าย
โอ้ย
บ่ต้องมาเห็นหน้ากันอีกเลย
โอ้ย มัน
ก็เล่นอยู่ดีๆ
ไป ไป มันไผล่ะ
ผู้สาว
มึงบ่บอกเขาตีว่าสิมาเล่นตลกขนาด
บอกอยู่บ่คิดว่าเขาสิรับผมบ่ได้ เขารับบ่ได้สร้างเขาเถอะ
ตลกว่าซ้ำนี่ละตลก โอ้ยเศร้าแล้วนี่ก็ได้ เพราะมันยังเสียใจอยู่ เพราะมันเสียใจอยู่มันหัวเยอะๆ โอ้ มันหยังมันแน่น่ะเนี่ย โอ้
จังเป็นมวนเนาะสู่ ฮู้บ่ ว่าคอยสิตาย มาสร้างเป็นไห้ ยามคอยออกหน้าเวที หูบ่พวกเจ้า ผู้สาวของคอยเขาหนี ย้อนว่ามาเฮ็ดจังสี เขาเลยกล่าวคำอำลา ตลกห้องไห้ ในใจ บ่มีไผเห็น กล้ำกลืนฝืนเล่น ให้คนสวนเส หา แต่คนหากคอย เขาสั่งเขาปล่อยเขาด่า มีแฟนก็คือพี่บ้า เธอรับสภาพบ่ไหว น้ำตาตลก ไหลตกใส่ไมโครโฟน พอ อยากสิโตนเวทีใส่คอหักตาย หัวเตือหัวเตือน แท่นอผู้เพิ่นทั้งหลาย หูบ่ ว่าคอยสิตาย หัวใจสลายแล้วหนอ ตลกอกหัก คนหักสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวที เฮ็ดหยังมีคนหัวลอ แต่ชีวิตจริง ความหักถือทิ้งลงคอ จบการแสดงแล้วนอ ขอลงไปนั่งห้องไห้ ตลกอกหัก คนหักสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวที เฮ็ดหยังมีคนหัวลอย แต่ชีวิตจริง ความหักคือทิ้งลงคอ จบการแสดงแล้วนอ ขอลงไปนั่งห้องไห้